สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขยายข่าวครับคุณผู้ชมครับปีนี้เป็นปีทองของนักกีฬาไทยนะครับแต่นอกเหนือจากนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้ววันนี้ขยายข่าวนะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่วิจัยนะสารสกัดขมิ้นชันนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายสร้างชื่อให้กับประเทศเหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่ไต้หวันและล่าสุดที่รัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้และมีอาการดังต่อไปนี้นะครับโรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาแล้วได้รับรางวัลนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับดรณัฐพลโพวิจิตรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นฮะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับข้างหน้านี้นะฮะก็มีรางวัลที่อาจารย์ได้รับมาจากการวิจัย ขมิ้นชัน
ครับ
นะครับเป็นการสกัด สารจากขมิ้นชันออกมา
ใช่ครับ
แล้วหลักๆก็คือขมิ้นชันเนี่ยสามารถที่จะละลายกับน้ำได้
โดยทั่วไปไม่ละลายน้ำครับสารสารสกัดจากขมิ้นชันนะครับ
อ่า แต่ของอาจารย์นี่ละลายน้ำได้
ครับ
อ่ายังไงฮะอาจารย์พอจะพูดถึงคร่าวๆก่อนไหมครับงานวิจัยของอาจารย์
ครับอย่างนี้นะครับก็คือว่าขมิ้นชันเนี่ยมีมีงานวิจัยมากกว่า สามพัน ถึง สี่พัน เรื่อง
ครับ
นะครับที่นักวิจัยทั่วโลกได้ทำการวิจัยและตีพิมพ์ ในก็เรียกว่า International Journal
อืม
นะครับ แสดงฤทธิ์ทางด้านทางด้านเพื่อสุขภาพเรานี่นะครับมากมายก่ายกอง
ฮะ
แต่ว่าพอหลังจากที่เรามาใช้เป็นประโยชน์ทางยาจริงหรืออาหารเสริมจริง
ครับ
การออกฤทธิ์ดังกล่าวนี้ต่ำมากหรือแทบไม่มีเลย นะครับเนื่องจากขมิ้นชันมีจุดอ่อนอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่ามันไม่ละลายน้ำพอมันไม่ละลายน้ำเมื่อเราบริโภคเข้าไป มันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
อืม
แล้วประการที่สองมันมีความคงตัวที่ต่ำมาก
ครับ
นะครับเจอในสภาวะด่างเนี่ยแค่ประมาณสิบห้าวินาทีเนี่ยมันก็จะสลายตัวไปหมดแล้ว
ฮะ
ครับจากจากจุดอ่อนสองเรื่องนี้นะครับ ทางผมและคณะนะครับได้ทำการวิจัยใช้เวลามาถึงวันนี้ก็เข้าปีที่ห้าแล้ว
ฮะ
นะครับที่เราทำการวิจัยโดยเราใช้สารสกัดจาก จากขมิ้นชันได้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 สารตัวหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งสามตัวก็เรียกว่าเคอร์คูมินอยด์
ครับ
นะครับเคอร์คูมินอยด์ตัวนี้โดยทั่วไปมันไม่ละลายน้ำมีความละลายน้ำได้เพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรซึ่งน้อยมากแทบไม่ละลายเลย
โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่เลยนะฮะ
ครับครับคือแทบไม่ละลายเลยเพราะฉะนั้นพอเรากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
การออกฤทธิ์นะครับต่อร่างกายเนี่ยแทบจะไม่เห็นผลเลยครับ
คือมันไม่ดูดซึมเข้าร่างกายเยอะ
ไม่ดูดซึมเลยครับ
อ้าวที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเยอะขมิ้นชันนู่นขมิ้นชันคือ
ครับ เอ่อ การใช้ประโยชน์สังเกตดูนะครับคุณทินว่า
ฮะ
ใช้ประโยชน์จริงแทบจะไม่มีเลยนะครับที่บอกว่าท้องอืดแล้วกินขมิ้นชันมันมันมันน้อยรายครับที่จะจะเห็นผลทันที
อ๋อฮะ อืม
นะครับกินแล้วก็ยังปวดอยู่
ครับ
นะครับแต่แต่แต่หลังจากที่เราเอาตัวนี้มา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 ปรับปรุงคุณภาพของของสารสกัดขมิ้นชันแล้วนะครับ
ครับ
ทำให้มันสามารถละลายน้ำได้นะครับโดยที่ละลายน้ำได้ถึงสี่มิลลิกรัมต่อ เอ็ม แอล นะครับนั่นหมายถึงว่าละลายน้ำได้มากกว่าในสภาวะเดิมในปกติของธรรมชาตินะครับถึงหมื่นเท่า
โอ้โห ฮะ โอ้โห
ครับจริงๆเราใช้เพียงน้อยในในปริมาณที่นิดเดียวนะครับ
ฮะ ฮะ
ของของสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยก็สามารถดูดซึมไปที่กระเพาะนะครับเป็นลดอาการอักเสบในในในจากแผลในกระเพาะเนี่ยนะครับ
ฮะ
ได้แล้วจากนั้นนะครับพอพอหลังจากเคลื่อนไปที่ลำไส้เล็กนะครับก็จะดูดซึมผ่านเส้นเลือดดำไปที่ตับ นะครับพอดูดซึมไปเส้นเลือดดำไปที่ตับเนี่ยนะครับก็ไปลดอาการอักเสบในตับ
ฮะ ครับ
จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ดื่มเหล้าด้วย นะครับเพราะดื่มเหล้าจะทำให้เกิดโรคตับแข็งที่เรารู้กัน
แม่
เราสังเกต
อาจารย์พูดงี้เดี๋ยวคนที่ดื่มเหล้าบอกไอ้มีข้ออ้างแล้วกินเหล้าได้แล้ว
ครับอย่างนี้ก็
กินไปแล้วก็กินผลิตภัณฑ์อาจารย์ไป
ใช่ครับครับ
ก็ไม่ไม่แนะนำไม่สนับสนุนอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าคือมันช่วยได้เรื่องของตับ
ไม่แนะนำไม่แนะนำครับ คือคือใช้เหมาะสำหรับผู้ที่มีมีอาการโรคตับนะครับ
อืม
เราถามว่าเรารู้ได้อย่างไรนะครับ
อืม
คุณทินครับก็คือเราเราลองเอาไปใช้ไปไปตรวจค่าเอนไซม์ตับ
อืม
ก่อนก่อนที่จะทานตัวนี้ดูหลังจากทานไปประมาณสองหรือสามเดือนนะครับค่าเอนไซม์ตับนี้จะลดต่ำลงนะครับนั่นหมายถึงว่าการอักเสบในตับมันลดลง
ฮะ อืมฮะฮะอันนี้คือตลอดระยะเวลา
ครับครับ
สี่ถึงห้า ปีก็คือวิจัยแบบนี้
ทำทำวิจัยเรื่องนี้มา
แล้วก็ไปประกวด
ครับ
ก็คือเอาผลงานเนี่ยไปประกวดในต่างประเทศ
ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันและล่าสุดรัสเซีย
ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับ
นะครับสดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ
นะอาจารย์สดๆร้อนๆนี่คือเราได้รางวัลประเภทไหนยังไงครับ
ได้ได้รางวัลตัวนี้ครับได้รางวัลอะคิมิดิสนะครับเป็นเหรียญทองอะคิมิดิสที่ประเทศรัสเซียใช่ครับใช่ครับได้เลยครับได้เลยครับ
ขออนุญาตนะฮะนี่นะครับขออนุญาตหยิบมาเลยนะฮะอาจารย์
นะครับ ซึ่งมีอยู่เพียง
โหเป็นเหรียญทองนี่นะฮะ
ครับซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่เหรียญนะครับที่เราได้มา
อ๋อ
ครับ
เป็นเหรียญทองเลยนะฮะ
ครับผม
อ๋อเขียนเป็นภาษาโทษนะครับภาษารัสเซียอ่านไม่อ่านไม่ออกด้วยนะครับ
ครับ ภาษารัสเซียครับ ครับครับครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังได้รางวัลเอ่องานงานวิจัยที่มี ที่มี innovation หรือมีนวัตกรรมนะครับ
ฮะ
ในในในงานด้วยก็เรียก Special Prize นะครับ
ครับ
อีกหนึ่งรางวัลครับผม
ในงานเดียวกันนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ครับผม
อืม อุ้ย โอ้
ครับ
สวยงามมากนะครับแสดงแสดงว่าเหรียญทองนี่คือเป็นเรื่องของ
ครับครับ แต่ละประเทศมาครับ
เป็นเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของนวัตกรรม
งานวิจัยล้วนๆใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เอ่อก็คือว่าจากพอเราทำงานวิจัยเรื่องขมิ้นชันละลายน้ำแล้วนะครับคุณทินครับ
ฮะ ครับ
จากนั้นขึ้นมาเนี่ยเราเราก็เอาเอาผลงานตัวนี้นะครับมาต่อยอด
อืม อืม
ทำเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเนี่ยครับก็ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากขมิ้นชันเป็นองค์ประกอบ
ข้างหน้านี้
ร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นๆนะครับอย่างตัวแรกที่เราเอาไปประกวดที่ฮ่องกงนะครับก็เป็นสมุนไพรตัวนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
คือขมิ้นชันที่อยู่รูปของละลายน้ำนะครับ
ฮ่องกงนี่ได้เหรียญอะไรมาฮะอาจารย์
ได้ได้ได้เหรียญทองครับได้เหรียญทองเหรียญทองครับได้เหรียญทองเอ่อฮ่องกงคือได้ได้เหรียญรางวัลตัวนี้ครับได้เหรียญทองควบคู่กันกับรางวัลถ้วยรางวัลเอ่อ
เหรียญทองเหมือนกันนะฮะ คือตัวนี้ นี่นะฮะ
อันนี้อีกหนึ่งรางวัล
อันนี้คือคู่กันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนี่เป็นรางวัลที่มีงานเอ่อที่มีงานนวัตกรรมครับ
ของฮ่องกงนะฮะ อ๋อ
ครับนี่เป็นเหรียญงานจากเอ่อฮ่องกง
นี่นะฮะ Special Award เหมือนกันนะครับนี่คือปีที่แล้วเองนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อปลายปีที่แล้ว
ก็ ก็ถือว่าสดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ
สดๆร้อนๆเหมือนเหมือนกันครับ
นะครับ
ครับผม
โอ้เป็นงาน Innovation Design Tech Expo เงี้ยฮะ
ครับฮ่องกง
อ๋อ International Invention Design Competition โอ้เป็นการแข่งขันกันในเรื่องระดับนานาชาตินะฮะในเรื่องของการออกแบบนะว่าเหอะประดิษฐ์
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับเอ่อไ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 อ
และอันนี้คือที่ได้รางวัลมาคือตัวนี้
ใช่ครับคือเรา
มันคือสมัยฮะอันนี้คือละลายน้ำ
คือขมิ้นชันนี้เราทำเป็นเป็นเครื่องดื่ม
อืม
สำหรับผู้ที่มีอาการปวดท้องอยู่เดี๋ยวนั้นนะครับ
คือตอนที่ไปประกวดนะอาจารย์ด้วยความเคารพนะคือเอาเอาผลงานวิจัยไปหรือว่าเอาผลิตภัณฑ์ไปไปให้เขาให้เขาไปประกวดกัน
เอ่อคือ คือคือในงานประกวดของนานาชาติเหล่านี้นะครับเขาจะไม่เน้นงานวิจัยที่ขึ้นหิ้งแต่เขาเน้นงานวิจัยที่สามารถออกมาใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็สามารถทำผลิตภัณฑ์ออกสู่ผู้บริโภคแล้ว
อ่า อ๋อแสดงว่าเราจะต้องเอาผลิตภัณฑ์ไปให้เขา
ใช่ครับ ไอ้เขาทดสอบ
ไปเขาทดสอบแล้วเขาไปให้คะแนนกัน
ใช่ครับ คือก่อนจะไปเนี่ยเราก็ส่งก็เรียกว่าบทคัดย่อหรือ proposal ไปให้เขาก่อน
อ๋อ
นะครับแล้วแล้วเขาเขาเขาจะศึกษาตรงนั้นนะครับถ้าเกิดเรามีเรามีไอ้เรื่องของเอ่อไอ้ไอ้การการตีพิมพ์หรือว่าหรือแล้วในแง่ของไอ้ไอ้ตัวที่เป็น
ฮะ อ่าฮะ ฮะ
patent นะครับหรือว่าสิทธิบัตร
ฮะ ครับ
เราก็ตรงนี้ส่งให้เขาดูแล้วก็จะตรวจสอบเอกสารเราเบื้องต้นก่อน
ก่อน
แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะดูแล้วก็ตอบให้เราตอบคำถามในเมื่อคณะกรรมการเขาเข้ามา
อืม
สอบถามเรา
อืมเข้ารอบไม่เข้ารอบก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งพอเขาเข้ารอบก็แจ้งเราเพื่อที่จะไปที่นู่น
ครับ ตรงนั้นครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไปลุ้นผลอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าได้หรือไม่ได้ยังไง
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อผมขออนุญาตเปิดได้ไหมครับตัวนี้คือที่ฮ่องกง
เปิดได้เลยครับคุณทินเปิด ใช่ครับนี่คือที่ฮ่องกงครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราเรามีแก้วน้ำสักใบนะครับคุณทินครับเราเราแกะละลายน้ำเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันอยู่ในรูปของละลายน้ำอยู่
อ๋อ
ครับ
ฮะ
นะครับอันนี้คือสีมันจะออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับอยู่ตลอดเวลาแต่ขมิ้นชันทั่วๆไปที่เราที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
ถ้าเกิดเราเราเราขมิ้นชันที่เป็นแคปซูลที่เราขายในท้องตลาดนะครับ
ฮะ
มันละลายน้ำปุ๊บเนี่ย เราทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ครับ
จะเห็นตะกอนตกลงมาไอ้สีน้ำที่เหลืองๆตอนแรกหรือสี
อืม อืมอืม
มันมันก็จะกลายเป็นสีใสหมดเลยก็คือมันไม่เป็นน้ำเปล่า
ก็เป็นน้ำไม่มีไม่ไม่ได้ผสมกับขมิ้นชันละ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่นี่ไม่ใช่
เอ่อแล้วไอ้ตัวนี้ก็คือผมเอาผมเอาขมิ้นชันที่เป็นที่เป็นเกล็ดผงๆเนี่ยนะฮะมาสกัดได้สารตัวนี้ก็เรียกว่าเคอร์คูมินอยด์
ฮะ ฮะ
ซึ่งเคอร์คูมินอยด์ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับมันละลายน้ำได้น้อยมากศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่
ฮะ อืม อืมอืม
มิลลิกรัม
อืม
มันก็แทบไม่ละลายน้ำอีกเหมือนกัน
อืม
แต่ตัวนี้หลังจากที่เรามาผ่านกระบวนการเอ่อเอ่อที่ที่เปลี่ยนแปลง เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่รูปที่ละลายน้ำได้ถึง
ฮะ
หนึ่งหมื่น เท่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเทลงไปใส่แก้วนะฮะในช่วงต่อไปคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะเป็นสี
ครับก็จะเห็นเลยว่า ออกออกออกเหลืองเหลืองเหมือนเหมือนขมิ้นชัน
ออกเหลืองๆวางเอาไว้ก็จะไม่
ที่ที่ละลาย ไม่ไม่มีคำว่าตกตะกอนแล้วอยู่สภาพอย่างนี้ตลอด
ไม่แยก อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ครับแล้วแล้วความคงตัวก็สูงครับ
นี่อันนี้คือ คุณประโยชน์ของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของเอ่อรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา
ฮะ
เพราะว่าเอ่อเอ่อไอยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้
ฮะ
นะครับในในในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราเราทำเป็นขมิ้นชันให้อยู่รูปของไมเซล
ฮะ
ซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ
มันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอไอร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารไซโตไคน์
ฮะ
ออกมาเนี่ยพอสารตัวนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกรดกรดเกลือหรือไฮโดรคลอริกออกมาก็ทำให้ปริวัติของกรดมันเยอะก็เรียก
ฮะ ฮะ
hyperacid นะครับปริวัติเกิดที่สูงสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไป
อ่าให้มันเป็น balance
พอกรดมาเจอด่างมันก็ balance ลงมามันก็
อ่า
pH ลงมาปกติแต่เป็นเพียงชั่วชั่วครู่แค่นั้นเอง
ฮะ อ่า
แล้วอีกอีกสักระยะต่อมามันก็กด
กลับขึ้นมาอีก
กลับขึ้นมาเป็นอีก
แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของของในในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบ ลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
อ๋อ อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นเรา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 จะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันวันนี้ถ้าวางขายก็ขายได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะไปเข้าประกวดได้
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นงานวิจัยในห้องแลบแล้วก็ไปประกวดกับเขา
อ๋ออย่างนั้นเขาเขาก็แทบจะก็จะแทบไม่ตกไปเลย
เขาไม่เอา
ครับแล้วก็ถ้าแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือ
อ๋อ ฮะ
patent ไว้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราได้คะแนนในการประกวดเพิ่มมากขึ้น
ฮะ โอ้แน่นอนมันเป็นไอเดียของเราซึ่งอันนี้ก็จดทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี้ได้หมดแล้วครับ
อันนี้คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
เคอร์มาแม็กซ์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าฮะครับ
ครับแล้วนอกนอกเหนือจากนั้นที่ที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการต่อการพกพาไปไหน
แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เราเราเรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้านาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย
คุณสมบัติ
อันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
ผมเองก็มีปัญหาเรื่องกระเพาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมานะครับเดี๋ยวจะมาดื่มสดๆร้อนๆกันเลยนะฮะ
ครับเดี๋ยวคุณทิมทดลองดูได้เลย เดี๋ยวดื่มได้เลย ครับผม
เดี๋ยวดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงสักครู่เดี๋ยวครับ
สนับสนุนโดย บริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
กลับมาที่รายการขยายข่าวครับคุณผู้ชมอยู่กับผมนะครับและดรณัฐพลนะครับซึ่งเป็นผู้ที่วิจัยนะฮะสารสกัดขมิ้นชันสามารถที่จะละลายกับน้ำได้นะครับแล้วก็ไปรับรางวัลต่างๆมากมายบนเวทีนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันรัสเซียนะครับที่สำคัญเป็นสมุนไพรไทยที่หาซื้อได้ง่ายนะอาจารย์
ใช่ครับ
นะครับมีอยู่ทั่วไปขมิ้นชันนะครับนำมาสกัดนำมาเข้าสู่กระบวนการและสามารถที่จะบรรเทาอาการต่างๆได้รักษาได้ต้องใช้คำว่ารักษาไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียว
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์กรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะฮะรวมถึงโรคตับ
ใช่ครับ
นะและยังมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งคือสำหรับ ข้ออักเสบด้วยแต่ช่วงที่แล้วผมทิ้งท้ายไว้แล้วคุณผู้ชมคงจะรอดูนะฮะว่าเจ้า
ใช่ครับ
เนี่ยฮะน้ำสกัดสารสกัดขมิ้นชันที่อาจารย์ได้รับรางวัลมานะครับอันนี้ที่ฮ่องกง
กับไต้หวัน
และกับไต้หวันนะครับ
ครับครับ
ว่าหน้าตามันเป็นยังไงสีเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงโดยผมอ่ะจะเป็นคนทดลอง รับประทานท้องว่างได้ใช่ไหม
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไม่ไม่จำเป็นจะต้อง
ไม่มีผลเลยไม่มีผล
ไม่มีผลใช่ไหมฮะอ่า
ครับผม ครับ
ผมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีปัญหาเรื่อง
กรดไหลย้อน
โรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนบ้างในบางช่วงของชีวิตนะฮะ
ครับครับเทไปได้ดูเลยครับ
อืม
ครับ
นี่นะฮะ
ครับผม
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าสีมันจะออกเหลืองแล้วมันก็จะไม่ตกตะกอนไม่อะไรเลย
ไม่มีตกตะกอนแล้วคงที่อยู่อย่างนี้ครับตลอดเวลาเลยครับ
ผมไม่ได้เขย่าขวดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับครับนี่คงที่คงตัวอยู่อย่างนี้แหละครับ
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อคุณผู้ชมลองไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นขมิ้นชันปกติตามท้องตลาดเนี่ย
ใช่ครับนั่นเลยครับ
แล้วเอามาลองลองมาผสมน้ำดู
ครับ ครับผม
ถูกต้องไหมฮะลองมาผสมน้ำดูแล้วก็คน
ครับ ทิ้งเอาไว้ครับทิ้งไว้สักระยะหนึ่งสักครึ่งชั่วโมง
คน อ่าคนว่าให้เป็นอย่างนี้นะ
ข้างบนจะน้ำจะใสเลย
แล้ว เออแล้วทิ้งไว้
ครับ
มันก็จะตกตะกอนแต่อันนี้
ครับ ละลายน้ำอยู่สภาพอย่างนี้แหละครับ
ผมเดี๋ยวให้กล้องจับใกล้ๆนี่วางตรงนี้ ลองดู นะครับอ่าแล้ววิธีดื่มคือดื่มทั้งทั้งแก้วนี้เลยใช่ไหม
ทั้งทั้งทั้งขวดนี้เลยครับคุณทินครับครับผมครับ
ทั้งขวดนี้เลยฮะ อ๋อทำมาเพื่อหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งช็อตเป็น shot drink
อ๋อ shot drink เลยนะฮะอ่ะไหนลองดูนะครับ
ครับผมครับ ครับ
เรียบร้อยนะฮะ
ครับลองลองดูขวดใหม่ก็ได้ครับคุณทินครับเนี่ยลองดูขวดใหม่ก็ได้ครับครับครับโอเคครับครับผม
นี่นะฮะ ฮะ อ๋อไม่เป็นไรอาจารย์ผมเอานี่เลยเอานี่เลยเอานี่เลย แหมไม่ต้องเปลือง
ครับ <laughs> ครับ
กลิ่นกลิ่นมันออกกลิ่นมันออกมันมันหอมหอมมันหวานนะอาจารย์
ใช่ครับเหมือนน้ำผลไม้เลยครับ
เออเหมือนน้ำผลไม้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะครับอันนี้อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะดื่มโชว์
ครับ ครับ ครับครับครับ
ทางทีวีนะฮะ
ครับ
เออ
รสชาติดีครับ
ดื่มง่าย
ใช่ใช่ครับ
ออกหวานหวานนิดๆไม่ได้หวานมากซะจนเป็นน้ำหวานไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ ไอ้ที่หวานนี่เราก็ใช้น้ำตาลซูคราโรสซึ่งมันไม่มีไม่มีพลังงาน
อืม
ครับคนเป็นเบาบงเบาหวานก็สามารถดื่มได้ปกติครับไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้น
อืม
ครับ
ดื่มดี
ครับ
วิธีการดื่มคือดื่ม
แค่นี้แหละครับ
วันละกี่ขวดเองอะ
แล้วก็โดยโดยทั่วไปถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับ
อืม
หลังจากดื่มดื่มเจ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ย
ฮะ
ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยอาการจะเริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆพอสักสี่สิบห้านาทีแทบจะอันตรธานหายไปละ
ฮะ เพราะว่าขมิ้นชันโดยสรรพคุณของมันเองเนี่ยมันเข้าไปรักษา
มันมัน มันเข้าไปมันสามารถดูดซึมเข้าไปในกระเพาะอาหาร
อืม
แล้วไปลดอาการอักเสบจากการจากการปวดตรงนั้นลงไปได้ทันที ครับ
โอ้ยอด
อันนี้ทดลองดูได้เลยครับผมไปทดลองมาหลายเวทีแล้วก็หลายประเทศ
ฮะ
นะครับในในลักษณะที่ให้ให้ผู้ป่วยนะครับทดลองดื่มดูแล้วก็จากนั้นเราเราก็บรรยายเขาฟังอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีต่อมาเรียกเขากลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วสัมภาษณ์ก็สดๆตรงนั้นเลย
ครับ อืม อืม อืม
ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวเลยครับว่า
ฮะ
อาการก็ดีขึ้น
ครับ
ทันทีเลยครับ
อาจารย์ครับพอจะพอจะบอกได้ไหมครับว่าวิธีการที่จะทำให้ขมิ้นชันเนี่ยมันละลายกับน้ำได้แล้วคงตัวอย่างที่อาจารย์ทำในผลิตภัณฑ์เนี่ย
ครับ
พอจะบอกนิดนึงได้ไหมครับมันมีวิธีการอย่างไร
ครับโดยโดยโดยทั่วไปเนี่ยนะครับไอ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 เจ้าขมิ้นชันเนี่ยที่เราบอกแล้วว่าสารสกัดมันคือสารเคอร์คูมินอยด์
อ่าฮะ
เป็นสารที่ไม่ละลายในน้ำ
อืม
นะครับมันสามารถละลายได้ในน้ำมันนะครับเรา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 ก็เราก็ใช้ surfactant หรือว่าสารอะไรบางตัว
อืม
ที่มันที่มันสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ก็เรียกว่าคือการไอ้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 มันห่อหรือหรือ encapsulate ไอ้ไอ้ตัวเข้า curcuminoid เอาไว้โดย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 เอาเอาเอาไอ้ตรงส่วนส่วนหัวที่มันละลายน้ำเนี่ยออกไปข้างนอกหางที่มันอยู่ข้างในเนี่ยให้มันรวมเป็นตัวกระจุกกัน
อืม
แล้วเอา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 เข้าไอ้ค่าไอ้ curcuminoid นะครับเอาไว้ตรงกลางแล้วมันก็ห่อไว้อย่างเงี้ยแล้วตรงส่วนที่ละลายน้ำก็ละลายเป็นคอนลอยอยู่ลักษณะนี้นะครับแล้วแต่เนื่องจากอนูมันเล็กมากเราจึงมองไม่เห็นนะครับว่ามันว่ามัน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 เป็น
คือถ้าถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่าไอ้ตัว curcuminoid ข้างในมันจะอยู่ข้างในแล้วถูกห่อไว้
มันถูกห่อไว้ ถูกห่อไว้ด้วยครับ ด้วยสารบาง
ห่อไว้ด้วยสาร surfactant
สารบางตัวที่มันสามารถละลายน้ำได้ที่มันเอาส่วนที่เป็นชอบน้ำให้อยู่ข้างนอก
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ตรงกลางอยู่ข้างใน
ครับ ใช่ครับไอตัวที่ไม่ละลายก็หกห่ออยู่ข้างในครับแล้วตรงนี้เนื่องจากมันเป็นระดับ
ห่ออยู่
micelle คือเล็กมาก
มันเล็ก
จนเรามองไม่เห็น ครับแล้วก็ตัวนี้มันข้อดีอย่างนี้ครับเนื่องจากไอ้กระบวนการของเราเนี่ยนะฮะเราใช้เราเราใช้
อืม
surfactant ในปริมาณที่น้อยมาก
อืม
นะครับปริมาณที่น้อยมากตัวนี้หลังจากที่มันสามารถเอ่อ penetrate เข้าสู่ ร่างกายแล้วนะครับ
อืม
ไอ้ตรงส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็มาจับไอ้ตรงส่วนแขวนลอยตรงของ curcuminoid ที่เหลืออยู่เนี่ย
อืม
ดึงกลับเข้ามาแล้วส่งกลับไปใหม่
โอ้โห
ใช่ครับ
อย่างนั้นคือใช้ใช้ทุกอนูอย่าง
ใช่ครับใช่ครับเราเราใช้ปริมาณที่น้อยแต่แต่ไอ้ไอ้มันลักษณะเหมือนกับเหมือนกับเรือเรือที่ไปส่งปุ๊บปั๊บกลับมารับใหม่ใช่ครับอะไรอย่างนั้นแหละครับ
อย่างอย่าง อย่างมีประสิทธิภาพมาก กลับมารับหน่อย surfactant นี่ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมฮะ
เออเราใช้ปริมาณที่น้อยแล้วก็เราใช้เป็น food grade ที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลยครับตรงนี้
เท่าที่ผมเข้าใจ surfactant มันจะอยู่ในพวกสบู่พวกแชมพูพวกอะไรที่เวลาเวลามือมันๆถูกต้องไหมฮะเวลามันมันเวลาล้าง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเนี่ยเรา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  นั่นแหละเรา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 ต้องเลือกตัวที่ปลอดภัยและสามารถบริโภคได้
อ่า
โจทย์มายากตรงนี้นะครับแล้วจากนั้นเรามาผ่าน process ของเรา
อ่า
มันจะจึงทำออกมาเป็นอย่างนี้ได้
ถ้าไม่งั้นอย.ก็ไม่ผ่านถ้าไม่งั้นต่างชาติเขาก็คงไม่ให้รางวัลนะฮะ
แน่นอนครับ อ๋อแน่นอนตกตกตกม้าตายตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับเพราะฝรั่งบางค่านี่ก็รู้จักพวกนี้ดี
ฮะ
ครับ
คราวนี้มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่อยากจะแนะนำนำเสนอคุณผู้ชมนะครับสำหรับบุคคลที่ชอบ ปวดข้อ
ปวดปวดข้อเข่า
ไม่ว่าจะปวดข้อเข่า ข้อมือก็ได้นะฮะอาจารย์ครับพวกปวดข้อปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวนะครับ
ใช่ครับได้ ใช่ครับ ได้ครับ
มีตัวนี้นะฮะที่ เป็นสกัดเป็นสารสกัดจาก ขมิ้นชันเหมือนกันเอามาผสมผสานทำออกมาเป็นยา
ครับ เป็นครีมเป็นครีม
เป็นครีมทา
ครับ
นะฮะอันนี้อาจารย์อธิบายเลยครับ
ครับ ไอตัวนี้นะครับเป็นครีมที่เราใช้ใช้ส่วนผสมของสมุนไพรที่เป็นสารสกัดสมุนไพรนะครับ
อืม
ก็มี curcuminoid ในรูปของ curcuminoid ที่ละลายน้ำ
ครับ
แล้วก็สารสกัดจากเปลือกมังคุด
อืม
alpha mangostin นะครับแล้วก็สารสกัดจากพริก
อืม ฮะ
นะครับเรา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 มาผสมผสานกันแล้วก็ทำให้มันเป็นนาโน
ฮะ ฮะ
นะครับทำให้เป็นรูปของนาโนแล้วก็แล้วก็กลายเป็นครีมนี้ออกมานะครับ
ครับ ฮะ
ซึ่งครีมตัวนี้นะครับเนื้อจะละเอียดแล้วก็พอเราทาเนี่ยมันสามารถที่จะซึมซาบเข้าสู่ผิวหนังเนี่ยได้เร็วมากนะครับเจ้าเจ้าเจ้าครีมตัวนี้นะครับ
ฮะ ฮะ
นี่นะครับ
อ่า
นี่นะครับคุณทินครับ
ครับ
เนี่ยครับมันสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้เร็วมากถ่ายคุณทินนิดหนึ่งนะครับเนี่ยตามข้อต่างๆเนี่ย
นี่นะฮะ นี่นะอ่าให้คุณผู้ชมได้เห็น
ครับเนี่ยเราทาเข้าไปแล้วมัน
เห็นเป็นสีก่อนนะฮะเห็นไหมฮะ
ซึมเข้าไปได้เร็วมากเลยนะครับเนี่ยนะครับ
อ่า
เนี่ยครับนี่คุณทินข้อยังปกติเลยมันเลยไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยครับ
ฮะ อย่าง แต่เข่าเริ่มไปแล้วอาจารย์
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองทาขอบดูสิครับแล้วมันจะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้เร็วมาก
อันนี้ก็ได้รางวัลมาเหมือนกัน
แต่นี่ได้รางวัลที่รัสเซียครับที่ที่มอสที่รัสเซียใช่ครับผมเอาไปสองตัวประกวดที่รัสเซียเกี่ยวกับตัวนี้เราเราบอกว่า
อ๋อนี่คือล่าสุดคือตัวนี้
water เอ่อ water soluble curcuminoid
อ่าฮะ
for osteo for anti osteoarthritis
อ๋อ arthritis
อ่า osteoarthritis สำหรับโรคข้อเข่าอักเสบ
นั่นก็ arthritis ก็คือข้อข้อข้อเข่าอักเสบนะฮะ
ครับใช่ครับนี่แหละครับนี่แหละครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะไปรับรางวัลที่
นี่แหละครับ นี่แหละครับที่มอสโกซึ่งรางวัลนี้
ใช่ไหมที่มอสโกนะ
ไม่ใช่ได้ง่ายๆครับเพราะว่ามีหลายประเทศมากที่มาแข่งกับเราอยู่วันนั้น
เออ ฮะ กี่ประเทศครับที่ที่พออาจารย์พอจำได้
อ๋อสี่สิบกว่าประเทศครับที่ที่รัสเซีย
โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วเราได้เหรียญทองมาแต่ตัวนี้มา
ครับครับ ได้เหรียญทองแล้ว ได้ครับ ตัวนี้อีกตัวนะครับเออคุณทิน
ครับ ฮะ
ตัวนี้เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ผมเอ่อ มีมีมีความรู้สึกว่า ผมยังพัฒนาไม่ถึงจุดสุดยอดเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับคือ gamma oryzanol นะครับเป็นสารที่อยู่ในน้ำมันรำข้าว
ฮะ
แล้วอยู่ในจมูกจมูกข้าวแต่คุณทินรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยส่งลำแล้วก็ส่งจมูกข้าวไปขายต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ต่างประเทศเขาสกัดสารเหล่านี้นะครับกลับมาขายเราในกิโลละหมื่นหนึ่งไอตัว
แล้ว
gamma oryzanol ทั้ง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 ที่เราส่งให้เขาไปกิโลนึงประมาณยี่สิบสามสิบบาทเท่านั้นเอง
ฮะ เราส่งให้เขายี่สิบสามสิบบาทเขาไปสกัดสกัดกลับมาส่งกลับมาหาเราหมื่นหนึ่งเลยฮะ
หมื่นหนึ่ง ใช่ครับแล้วแล้วคุณทินรู้ไหมว่า
มันเสียดุลการค้ามากเลยนะเนี่ย
มากมายเลยแล้วก็เราเสียโอกาสมากคุณทินนึกดูสิครับว่าเรามีเด็กนักศึกษาของเรานะครับผมเจอจำนวนเยอะเลยนะครับที่ว่า
ฮะ อือฮึอือฮึ
เรียนจบทางด้านเคมี
อือฮึ
จบทางด้านไบโอเคม
ฮะ
เด็กต่างๆเหล่านี้จบปุ๊บไม่มีงานทำ
ครับ
ต้องไปทำงานที่มันคนละประเภทที่เขาเรียนมา
ฮะ
แต่ถ้าเกิดวันวันหนึ่งที่เราสามารถสกัดสารเรามีโรงสกัดของเรา
ฮะ
แล้วก็เราเอาเด็กเหล่านี้กลับมาสกัดแล้วก็ได้ใช้วัตถุดิบของไทยเรา
ครับ โอ้โห
คุณทินคิดภาพว่าชาวนาที่ปลูกข้าวเนี่ยสามารถยกระดับราคาข้าวได้ทันทีเพราะว่าลำข้าวก็ดีจมูกข้าวก็ดีเราสามารถยกราคาก็ได้จำเป็นเราต้องไปกดราคาเขาไว้ทำไมก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเด็กเหล่านี้ก็มีงานทำในการสกัดสาร แล้วแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับผมผมมีน้องคนหนึ่งเขาเล่าผมฟังว่าเจ้านายเขานะครับคนเดียวเองนะฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ส่งขมิ้นชันไปยิปไปอินเดียประเทศเดียวเนี่ยปีละ หกพัน ตัน กิโลหนึ่งห้าถึงสิบบาท
โอ้โห
พออินเดียสกัดเคอร์คูมินอยด์เสร็จปุ๊บคนไทยไปซื้อกลับมากิโลละหมื่นหนึ่ง
ฮะ เอ้า
จึงบอกว่าประเทศไทยเรามีของดีเยอะมากแต่เราผ่านการต่อยอด
แต่ไป อันนี้
อีกอีกเยอะฮะที่ที่เรา
อันนี้พูดพูดแล้วรู้สึกเศร้านะ
เศร้าคุณทินผมคิดเหมือนผมเลยครับ
พูดแล้วเศร้านะ
ผม ผมผมจึงบอกว่าตรงจุดนี้นะครับที่พอเราพอเราพอเรารู้เราเข้าใจยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องทำนะครับเพื่อเพื่อปกป้องเอ่อเอ่อวัตถุดิบต่อไปเราไม่ควรนะไม่ควรส่งเป็นวัตถุดิบออกไปแต่เราควรจะส่งในรูปของสารสกัดออกไป
ฮะ อ่า เอออย่างนี้เลยปุ๊บ
แล้วมันเกิดมูลค่าเพิ่มมากมายมหาศาล
ไปขาย
ต่อไปเราจะถึงขั้นว่าเราไม่ส่งกับเคอร์คูมินอยด์แล้วก็ได้
อ่า
เราจะส่งเคอร์คูมินอยด์ที่ละลายน้ำให้คุณไปใช้เลยเราบวกเราบวกไอ้มูลค่าตัวนี้ลงไปอีก
เออ กลับกันเออเราเราขายคุณกิโลละหมื่น
ใช่ไหมครับ ใช่ครับกิโลละสองหมื่นแล้วสิเพราะเราทำให้มันละลายน้ำได้แล้ว
<laughs> กลับกันไป อ่า โอ้โหสุดยอดโอ้อาจารย์
ใช่ไหมฮะ นี่แหละครับ
ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของอันนี้คือการช่วยชาติเลยนะเนี่ยถ้าทำออกมาเนี่ย
ครับครับผมผมถึงอยากจะเห็นผู้ใหญ่ใน
ช่วยทั้งวงจรเลยนะ
ผู้ใหญ่ในบ้านเราเนี่ยครับได้ได้ตื่นแล้วก็แล้วก็แล้วก็ได้ได้ได้หันมามองตรงจุดนี้กันนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยยังมีโอกาสที่จะต่อยอดจากสมุนไพรเราเนี่ย มามาเป็นสิ่งที่สูงค่ามากขึ้น
ฮะ
ไปดูสิครับว่าประเทศจีนเขาดีเขามีวัตถุดิบเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
วัตถุดิบส่วนใหญ่มาจากบ้านเรานะฮะส่วนส่งไป
อืมอืมอืม
แล้วก็ก็ขายสารสกัดนี้กลับมาบ้านเรา
อืม
คนของเขาก็จบ ทางด้านเคมี ชีววิทยาไบโอเคมต่างๆนี้เข้ามา
ฮะ ฮะ
เข้าไปอยู่ในห้องในห้องโรงงานของเขาเพื่อสกัดสารแล้วส่งสารสกัดในรูปที่เกิดมูลค่าเพิ่มกลับมาเมืองเรา
กลับมาแล้วเราก็เสียตังค์
เราเราเสียเปรียบมาตั้งแต่โบราณแล้วครับเมื่อก่อนขายไม้สัก ทั้งทั้งที่ว่ามันมันจนหมดป่าจนวันนี้ครับแล้ววันนี้เรามาขายวัตถุดิบที่ไม่มีค่าเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะพลิกเกม
พลิกผันประเทศไทย
พลิกกลับมาหาเราซึ่งทางรัฐบาลเองก็ก็เห็นช่องตรงนี้เหมือนกันนะในการสนับสนุน
ใช่ครับ ครับ แต่ยังไม่ได้ทำอย่างเป็นรูปธรรม
ให้ ก็ต้องคงคงต้องสร้างความเข้าใจ ซึ่งอาจารย์มาพูดวันนี้ก็เป็นหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นเหลือให้เห็นว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับว่าเนี่ยอาจารย์ทำเนี่ยไม่ใช่มองแค่ว่าผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นแต่ผลประโยชน์ของชาติ
<laughs> ครับ ครับผม ครับ ครับผม ใช่ครับ
นำมาซึ่งรางวัลนะฮะแล้วก็แน่นอนช่วยคนด้วยนะฮะในเรื่องของการรักษาโรคต่างๆเจ็บไข้ได้ป่วยและ
ใช่ครับ ครับ
<laughs> ช่วยเกษตรกรด้วย
ครับ
ช่วยประเทศด้วย
ใช่ครับ
สุดยอดมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับก็
ครับครับผม
ก็ หวังว่าจากนี้ไปนะฮะอาจารย์ครับ คงมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆออกมาเพื่อที่ช่วยชาติและช่วยคนเจ็บป่วย
ขอบคุณคุณทินครับแล้วถึงวันนั้นก็คงอาศัยคุณทินนี่แหละครับ
นะครับ โอ้ไม่ไม่ละครับช่วยๆกันช่วยๆกันครับผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายท่าน
<laughs> ครับครับขอบคุณทินครับ ครับ
มีนักวิจัยหลายท่านนะฮะที่อาจจะคิดหรือทำคล้ายๆในสิ่งที่อาจารย์ทำนะเราก็ต้องช่วยกันช่วยประเทศชาตินะฮะวันนี้
ครับผม ครับผม
ก็ได้เห็นถึงผลิตภัณฑ์ที่นำความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศไทยแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับอาจารย์ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับคุณทินครับสวัสดีครับ
พักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาติดตามขยายข่าว Around the World ครับ